ฉันไอ้นี่มันเรื่องเก่าสมัยก่อนนะก็3 บาทนะคือ สมัยนี้ค่ารถเมล์คงไม่ใช่3 บาทแล้วล่ะน่าจะเป็น10แล้วล่ะ มันคงสตาร์ท10 บาทนั่นแหละ ก็ <chuckles> โอ้ยฉันดีใจมากเลยนะเนี่ยขนาดวิ่งมานะนึกว่าแกจะบ่นว่าแกจะเหนื่อยแกจะโมโหรถเมล์แกไม่ได้โมโหเลยนะ โอ้ยดีใจบอกประหยัดไปได้3 บาทนะถ้าว่าเป็นสมัยนี้ก็น่าจะสัก10 บาทนะประหยัดไป3 บาทนะ เป็นเรื่องเล่าสมัยก่อนไงประหยัดไป3 บาทฉัน <chuckles> วิ่งตามรถเมล์มามันไม่รับดีดีนะเนี่ยที่มันไม่รับแล้วมันรับฉันต้องเสียอีก3 บาทแน่เลยก็ บอกเมียเมียก็ หันมาตวัดแป๊บ แก ทำไมแกไม่วิ่งตามรถเมล์10 บาท3 บาท ทำไมไม่วิ่งตามรถแท็กซี่รถแท็กซี่มันแพงกว่านั้น <laughs> ฉลาด <chuckles> ฉลาดแล้วก็งกด้วยกันทั้งคู่เลยยุให้สามีวิ่งตามแท็กซี่ <chuckles> ค่ามิเตอร์มันขึ้นสูงไง <chuckles> วิ่งตามรถเมล์มันถูก <chuckles> แค่10 บาท3 บาท <chuckles> ฉลาดด้วยกันทั้งคู่ไอ้ผัวก็ขี้เหนียวไอ้เมียก็โง่ <laughs> คู่นี้คือผัวขี้เหนียวเมียโง่ <laughs> ไอ้นี่วิ่งตามไอ้นี่ก็ <chuckles> วิ่งตามแท็กซี่จะ ได้กำไรมากกว่านั้น <chuckles> รีวายเรื่องเมื่อคืนนี่นะ <chuckles> เผื่อยังไม่ได้คุยกัน <chuckles> รีวายให้ฟัง <chuckles> มันมีหลายเรื่องนะที่จะรีวายอ่ะ เออ สามีภรรยา คบกันใหม่ๆ ก็จะไปส่งผู้หญิง รักกันใหม่ๆคู่รักอ่ะก็รักกัน ก็จะไปส่งผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่ต้องหรอกพี่เพราะว่าคุณ พี่ขามันซอยมันก็ตันแคบอ่ะ กลับรถก็ยากไม่เอาแล้วพอพอพอ stop your mouth stop stop your mouth โอ้ why this เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ก็ ทำยังไงก็จะไปส่งอ่ะเพราะว่าเข้าใหม่แบบคือรักกันใหม่ๆนะหวานชื่นนะความรักหวานชื่นอะไรมันก็แบบเนาะอะไรก็ได้อ่ะ ไปส่งยังไงยังไงก็จะไปส่งอ่ะแล้วส่งมานะพี่คุณพี่ขาเธอ ถ้าคุณมาส่งฉันเนี่ยซอยมันก็กลับรถไม่ได้นะไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ถอยยาวเลยผมถอยยาวเลยไม่ต้องกลับรถไงผมถอยยาวเลยนะผมคล่องผมไวผมเก่งอะไรเงี้ยกะระยะ ก็ไปส่งไปอะไรรักกันใหม่ๆพอแต่งงานกันไปอยู่กันไปสัก5 ปีนี่ก็แต่งงานกันแล้วอยู่กันสัก5 ปี สามีก็ ดิ้งแดงดังอยู่กับเพื่อน บอกให้สามีกลับส่งบ้านก่อนสามีไม่ได้ไม่ได้ กลับไปเลยเธอกลับไปเลยกลับไปเลยไม่เป็นไร ตอนแรกก็ตอนรักกันใหม่ๆก็ห่วงไงมันเดี๋ยวไม่ปลอดภัยนะในซอยนะกลัวใครจะมาทำอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหม เออกลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่งงานกันไปแล้ว5 ปี กลับไปเองเลยกลับไปฉันก็กลัวคนมาทำอะไรฉันเออไม่ต้องกลัวหรอก <chuckles> ไม่ต้องกลัวแล้วรถน่ะมันก็ เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยคนอื่นไปส่งก็ไม่ได้ใช่ไหมโอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะกลับไปเถอะ ค่อยๆไปอะไรเงี้ยให้ไป แล้วก็ฉันก็กลัวคนจะมาข่มขืนฉัน <chuckles> ไอ้ผัวบอกไปเลยไปเลยไม่เป็นไรโจรมาเลือกหรอก <chuckles> เมีย เมียตายแล้ว บอกกับเมียว่าโจรมาเลือกหรอกเธอไม่เป็นไรเราปลอดภัยแน่นอน <chuckles> นี่แหละนะไอ้ความรัก ใหม่ๆมันก็เนาะ อยู่ด้วยกันไปแล้วมัน <chuckles> จะไปไหนเธอก็ไปปะ <chuckles> แถมมันบอกโจรมาเลือกอีกนะโจรมาเลือก <chuckles> ป่านนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่ก็ไม่รู้นะคู่นี้ ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราต้องปิด stream ได้แล้วมั้ง เพราะเรา น้องอันน้องอันน้องอัน FC ของ FC น้องสอน <chuckles> สวัสดีค่ะน้องอันอัน ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เข้ามา คุยกันขอบคุณนะคะ <chuckles> กำลังเล่าอยู่เลยให้ฟัง ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ยไวไวไวเหมือนโกหก